สวัสดีครับท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีทุกท่านนะครับผมขณะนี้ผมเจมส์เจษฎาก็มาอยู่กันที่บริเวณท้องสนามหลวงแล้วนะครับผม ให้ทุกท่านได้ดูกันบรรยากาศในขณะนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศยืนหยุดขังนะครับพอดี เมื่อกี้นั่งคุยกันนิดหน่อยนะครับก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมดูว่าวันนี้เป็นไงมากนะครับสถานการณ์นะครับก็ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวพาให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศยามเย็นของท้องสนามหลวงนั้นเป็นอย่างไรนะครับสวัสดี300กว่าท่าน นะครับ
เหมือนร้องไห้เออร้องเพลงร้องไห้
ก็ ตอนนี้นะครับน่าจะเตรียมพระราชพิธีนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพระราชพิธีอะไรนะครับก็ให้ทุกท่านได้ดูกันในท้องสนามหลวงในวันนี้นะครับ ยามเย็นนะครับยามเย็นในช่วงนี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศหน้าศาลฎีกานะครับมีการยืนหยุดขังนะครับแต่อันนี้พามาดูบรรยากาศโดยรวมในขณะนี้ก่อนนะครับที่ท้องสนามหลวงนะครับ สวยไหมครับยามเย็น สวยสิ ตอนนี้เขาสามารถมาเดินเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็แนะนำให้ทุกท่านมาเดินเล่นยามเย็นได้นะครับ ก็ยังมี ยามเย็นสวยมากนะครับจริงๆท้องที่แห่งนี้นะครับเมื่อย้อนกลับไป10 ปี 20 ปีที่แล้วที่นี่เป็นของราษฎรนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้นะครับสามารถมานั่งกินข้าวดูหนังได้ไหมดูได้ถ้าเรามี YouTube นะ <laughs> นะครับแล้วก็สามารถมาเล่นว่าวอะไรได้แต่สมัยนี้มันมีกฎอะไรมากมายนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมก็อยากพาทุกท่านให้กลับมาดูอีกทีหนึ่ง ตู่ไปไหนไม่แน่ใจนะครับสวยงามไหมฮะยามเย็นให้ทุกท่านได้ดูนะครับก็มีผู้คนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวิ่งเล่นออกกำลังกายโอเคนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศหน้าศาลฎีกานะครับขณะนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับตู้ยังอยู่ครับตู้ยังอยู่ เห็นตู้ไหมฮะ ตู้คอนเทนเนอร์ยังอยู่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับ <laughs> จะก็ได้ <laughs> ท่านก็ว่าไปนะฮะใช่ครับสมัยก่อนทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะออกไปด้านนอกแล้วนะครับวันนี้ก็มาเดินดูบรรยากาศยามเย็นว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตู้ยังอยู่ครับตู้ยังอยู่ตู้ยังอยู่ฟรีบให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับผม นะครับก็ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูบรรยากาศด้านนอกนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับขณะนี้ยามเย็นที่ท้องสนามหลวงก็ถือว่า ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับหลังจากที่มีการ สลายนะครับแล้วก็หลังจากที่ถ้ามีกิจกรรมตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมได้นะครับไม่สามารถที่จะทำได้ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดู โดยรวมผมขออนุญาตข้ามตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม รถเยอะมาก <laughs> ยามค่ำคืนก็มืดแล้วนะครับสังคม ก็สวยนะครับสวยๆบรรยากาศ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศยืนหยุดขังของวันนี้นะครับให้ทุกท่านได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ดูชมไปพร้อมๆกัน นะครับบรรยากาศวันนี้มีการยืนหยุดขังอยู่ที่หน้าศาลฎีกานะครับทุกวันเช่นเคย นะครับ ท่านได้ดูกัน สวัสดียามเย็นนะครับสวัสดียามเย็นวันนี้ไม่มีใครไลฟ์ที่ไหนแน่นอน ผมเลยพาทุกท่านมาดูที่นี่ก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับขาประจำของเรานะครับ อันนี้เป็นรูปรุ้งครับของ นัสยาโอ้ ภาพสวยมาก อันนี้คนก็ยัง อยู่ นะครับ มาเมามอยกันดีกว่า
เมื่อกี้ไปนั่งทำอะไรกัน
เฮ้ยไปนั่งเล่นสนามหลวง
ไม่เคยเล่นใช่ไหม
ทำไมอ่ะ ใครบอกเขาไม่ได้
เออ
ไปกล่าวหาเขา
เออใช่ไหม
เราก็ไปทั้งชูรูปลุงชูรูปเพนกวินชูสามนิ้วก็ไม่มีอะไรไม่เห็นเป็นไรแล้วเมื่อกี้แต่ไม่ได้ไลฟ์ออกอากาศนะถ้าไลฟ์คิดว่าไม่น่าเกิน3
เออ
นาทีตำรวจน่าจะไป เขาติดตามช่องผมอยู่
มาไม่ต้องกลัวตาติงตงแล้วนะ
ตาติงตองไม่อยู่แล้ว
ตาติงตองไม่กลัวแล้วนะ
มิสเตอร์ตาติงตองนะครับ
พ่อเป็นคนอยู่คนละทิศละทางแล้ว
ไปนั่งเล่นได้ครับนั่งเล่นได้อ้าวใครเนี่ย
ถึงบอกว่าวันไหนวันไหนมากๆเราเสือไปปูซื้ออะไรไปนั่งกินได้
ตกใจ นั่งได้นั่งได้แต่ถ้าอย่าไลฟ์แล้วกันถ้าไลฟ์ปุ๊บตำรวจมาเลย
เออ ที่ไหน
สนามหลวงเมื่อกี้ไปอยู่นั่งสนามหลวงกันอยู่กับหอย
ไลฟ์ได้ไหม
ขนมก็นั่งอยู่นั่นไง
ไลฟ์ได้ก็เมื่อกี้ไปไลฟ์มา
ไม่มีอะไรคนเดียวไลฟ์ได้
ไลฟ์อะไรอยู่กับพวกหอย
อ๋อเหรอ
ไงพวกหอยอยู่นู่นไงขนมก็นั่งอยู่
ไปนั่งเล่นเฉยๆไม่มีอะไรไม่เกิน3 คนนะได้
ไม่บางทีเรามีเสือมีอะไรปูนั่งกินข้างในมันก็
คิดถึงทุกคนในเรือนจำวันนี้รู้สึกยังไงกับพรกฉุกเฉิน
อ้อยจะต่อ
ประกาศอีก 2 เดือนทั้งที่เคอร์ฟิวไม่มีแล้ว
เออ เดือน ก็ไม่รู้คุณจะต่อทำไมอ่ะต่อเพื่ออะไรอ่ะใช่ไหม คือว่าโควิดมันกลัวเหรอ <laughs> หรือว่าเพื่ออะไร มันคือถ้าคนก็ตอนนี้ก็คนทำอะไรมันก็ทำได้เนาะมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะต่อพรกพรบอะไรของคุณหรอก เออต่อไปมันก็ไม่มีแล้วไม่มี อะไรแล้วทำอะไรกัน ขวางกั้นอะไรประชาชนก็ไม่ได้แล้วแหละเขาจะทำแล้วก็ทำไปเถอะใครอยากทำแล้วก็ทำไป
ครับ เออ
เออใช่ไหม เอออะไรนักหนา
เนาะ <laughs> เบื่อเบื่อ
เออ เบื่อจริง
<laughs>
เบื่อไม่ใช่เบื่อแต่พรกฉุกเฉินนะไอ้เบื่อคนบริหารประเทศก็โคตรจะเบื่อเลยนะ ว่าอย่าไปสักที ใช่ไหมจะได้เลือกตั้งไอ้มีรัฐบาลที่ดีๆกูจะได้ทำมาหาแดกมั่ง ไม่ใช่มานั่งไล่เมืองมายืนหยุดขังไอ้น้องๆอย่างเงี้ย
ไม่จบสักทีนะ
ไอ้ชิบหายไม่จบไม่สิ้นสักที
อืม
ถ้ามันไปแล้วมันอาจจะจบนะ
อืม
เออเลือกตั้งได้ นายกที่บริหารบ้านเมืองดีเป็นแบบไม่ต้องเอาพวก ทหารมาพวกเผด็จการมาพวกนี้แม่งเข้ามาก็แดกอย่างเดียวเนาะ
อืม
มันไม่ทำเหี้ยอะไรทำอะไรไม่เป็น
อืม
ไม่ใช่นักธุรกิจไม่ใช่
ครับ
ไอ้พวกนั้นน่ะ เข้ามาใช้อำนาจอย่างเดียว
อืม
อืม
นะครับก็สู้ต่อไปนะครับเจอ
ก็สู้กันต่อไป
ประกาศไปแล้วอีก2 เดือนนะครับก็รอติดตามดูนะครับ
เออ อืม
ก็วันนี้ผมก็ได้ดูกันป้านก นะครับก็มีโอปอแล้วโอปอมาละแสดงว่าโอปอมาก็ไล่เรื่องผมแล้วเนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชมครับก็บรรยากาศโดยรวมในขณะนี้ก็เป็นการยืนหยุดขังนะครับ1 ชั่วโมง 12 นาทีนะครับโดยพลเมืองโต้กลับนะครับจัดทุกวันนะครับยามเย็นอย่างนี้นะครับ ท่านใดที่ไม่ได้ไปที่ไหนนะครับก็สามารถที่จะมาร่วมกันได้นะครับก็ที่นี่นะครับไม่ผิดกฎหมายใดๆทุกอย่างเป็นเสรีภาพนะครับนู่นมาแล้วครับขนุน หอยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับหอยดีกว่า นะครับ <laughs> เป็นไงครับท่านเมื่อกี้ไปเยี่ยมชมบรรยากาศด้านใน
ก็ตู้คอนเทนเนอร์สวยดีข้างในนะก็ บรรยากาศดีมากนะคนจะวิ่งเข้าตู้คอนเทนเนอร์ไปขวางนะ บรรยากาศดีมากเลยข้างในสนามหลวง
แล้วเมื่อไหร่จะถอนออกครับท่านครับ
ฮะ
เมื่อไหร่จะถอนออกครับ
ก็ไว้อย่างนี้แหละเป็นที่ท่องเที่ยวของประชาชนไงมีปัญหาอะไรกันอ่ะนะ
แล้วท่านไม่คิดจะเปิดเป็น safe house บ้างเหรอคะกับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
เดี๋ยวรอให้รถทหารว่างๆก่อนตอนนี้เอาไปช่วยบรรทุกของอยู่นะไม่ว่างตอนนี้ยังย้ายไปไหนไม่ได้ โอเคได้พี่น้องประชาชนทุกคนเสื้อไทยต้องชนะผมไง
ช่วงนี้ท่านนอนน้อยหรือเปล่าวันก่อนท่านเหมือนจะเดินเซเซแล้วจะล้มหรือเปล่า
อ๋อผมก็หันไปขอบไงขอบประตูรถเลยไม่ได้ขอบคุณ
สะดุด
เต็มๆเลยฮะ
ดิฉันอยากรู้อะค่ะท่านมีความละอายใจมั่งไหมคะที่เอารถทหารมาทุบหินแล้วก็ล้มคว่ำขนาดนั้นอะ
เอามาทหารทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วมันเป็นยังไงล่ะฮะ ปะโธ่
ตอนที่ท่านสั่งการท่านมีหัวคิดไหมคะว่ามันจะทำได้ไหม
ผมไม่รู้ผมก็เป็นผมอย่างเงี้ยนะมันจะทำไมนักหนาพี่น้องประชาชนทุกคนมีปัญหาอะไรฮะ
ขอบคุณนะคะ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับมีอะไรจะพูดคุย
อยากจะถามท่านว่าเอาส่วนไหนคิดอะ
ไม่รู้วันนี้ผมเอา
มีคำถามอะไรจะถามนายกสามารถคอมเมนต์มาได้รัวๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้นะครับเราอยู่กับนายกแล้วนะครับ
ท่านบอกนะคะท่านไม่ได้ใช้หัวสมองคิดนะคะท่านใช้หัวแม่ตีน
อันนี้อินกระแสหน่อยนะครับที่แท้ผมคือนายกนี่ตัวจริงครับ
นะคะ
จริง
อันนี้ตัวจริง
ท่านประธาน
ๆแล้วผมไม่ได้นักศึกษาผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
เสียงจริงนะคะ
และเป็นหัวหน้าคสช.
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็
ท่านเป็นถึงหัวหน้าคสช.นี่กับการที่ว่าโดน ปรับ
เดี๋ยวมีคนบอกสู้ๆนะครับนี่คืออะไรสู้ๆนี่คือให้กำลังใจประยุทธ์จันทร์โอชาไหม
ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนสู้ๆครับออกมาไล่ผมไวๆนะ
อันนี้ก็เป็นความสามารถของ
โอ้ยพอเฮ้ยเล่นแล้วนักหนา
ยังไม่ได้ต่อ ตำรวจกำลังดูสืบกำลังดูคุยอะไรกับสืบหน่อย
ฮะ
อันนี้ก็
ตำรวจได้ไปเลี้ยงยังวันนี้ฮะ ไอโอได้ไปเลี้ยงยังมาเม้นด่านะฮะเป็นไงหนา
เฮ้ยมีไอโอมีแต่สืบมาดูแล้วนี่
อ๋อ
เมื่อไหร่ท่านละอายใจออกสักทีละคะท่าน
ท่าน
ผมไม่ออกผมหน้าด้านมีอะไรเปล่าฮะ อะไรวะโอ้เดี๋ยวมาทุ่มเดี๋ยวโพเดียมเลย
แล้ว ตกลงว่า111เครื่องนี่
เฮ้ยคนเข้ามาเยอะเลย
ท่านเอามาจากไหนอะคะ
ไอโฟนเหรอก็
ใช่ค่ะ
มาบุญกอง
เป็นงบของท่านเองหรือว่าเป็นงบภาษีประชาชนนะคะ
เอ้าภาษีประชาชนเนี่ยเรื่องอะไรกันผมอ่ะ โอ้โห ไอโฟนที่แจก111เครื่อง2ซิมดูทีวีได้นะมี Google Play Store ทุกเครื่อง รับรองได้นอน
โอเคนะครับคนดูเยอะมากเลยครับขณะนี้ไม่รู้ว่า
ความสามารถของน้อง
มีคนบอกว่าปากดีว่าประยุทธ์เหรอครับว่าท่านประยุทธ์ได้ไง
ปากไม่ดีอย่างเดียวหน้าตาก็ดีใช่ไหมมันเป็นไงโอ้โธ่ ไม่ได้ปากดีอย่างเดียวหน้าตาก็ดี แค่อารมณ์ไม่ดีมันหน้าตากันนั่นเองโอ้โธ่
เออฮะ
พอยัง
ว่ากันไป
เดินข้ามถนนมานี่เอาเลยนะ
ก็ทำไมทำตัวอย่างนี้ไงประกาศเคอร์ฟิวทำไมอีก2ไอ้นี่หมายถึงอะไรนะต่อพรกฉุกเฉินอีก2 เดือนเนี่ยคิดอะไรอยู่เนี่ย
กลัวม็อบออกมาไง มึงเก็บไว้เล่นมันอื่นบ้างได้ไหมเนี่ย
โอ้เล่นให้เยอะเลยเนี่ยคนกำลังเข้ามา
เราขออีกนิดนึงค่ะ ถ้าไม่มีม็อบมาอะไรบ้างอะคะ
ท่านจะกลัวอะไรนักหนา ก็เดี๋ยวเลยประชาชนเขาอยากรู้เนาะ ประชาชนอยากรู้อย่าลืมขอบริจาคนะคะ
ไอโฟนเอาภาษีประชาชนแต่ว่าช่วยเวลาช่วยประชาชนเอาเงินบริจาคมาช่วยแทนนะ
เอา
โอเค
ว่ากันไปนะฮะท่านผู้ชมก็บรรยากาศโดยรวมในขณะนี้ นะครับเดินดูให้ นะครับก็โอเคนะนั่นก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับก็ สลับสับเปลี่ยนนะครับรู้ว่าบรรยากาศช่วงนี้เป็นช่วงที่ หลายท่านก็อยู่ในภาวะที่ก้ำกลืน นะครับอยู่ในขอให้กำลังใจประชาชนคนไทยทุกท่านนะฮะ นะครับพี่หอยนะครับหอยรามคำแหงนะครับหอยรามคำแหงนะครับก็ ล้อเลียนเสียงประยุทธ์นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดู แต่เดี๋ยวสักพักผมจะกลับละมีธุระนะครับวันนี้นะครับก็แวะมาทำดูนะครับวันเกิดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านไป เชิญชูไม่มีอะไรนะครับปกติ แต่วันนี้ก็ตั้งแต่วันนี้ไปก็เยอะนะครับจริงๆก็เยอะแล้วนะฮะประมาณ 30-40 คน ก็มีสารจากลุงนะครับขอขอบคุณนะครับที่ผมเห็นนะครับก็ขอบคุณ ประชาชนพี่น้องประชาชนที่มายืนหยุดขังนะครับแล้วก็ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ยังทำกิจกรรม แล้วลุงเองก็ยังได้ยินเสียงเพลงหมายถึงว่าขณะที่ลุงกลับเนี่ยเขาเห็นว่ามีคนไปร้องรำทำเพลงอยู่หน้าเรือนจำเขาก็มีกำลังใจ คือมันรถมันน่าจะคนน้อยตำรวจเลยไม่ได้กักก็เลยน่าจะใช้ประตูเดียวเลยแหละเข้าออกตรงนั้นแหละแล้วลุงได้เห็นนะครับก็ถือว่านี่แหละครับคือพลังประชาชน
เขายืนกี่โมงเพราะว่าเราไปถึงนู่นอ่ะบ่ายโมง ก็กลับแล้ว
เขาอยู่ยาวก็ตั้งแต่3 โมงบ่าย 2บ่าย 3ยันทุ่ม 2 ทุ่มอ่ะ ร้องเพลงท่านยังเห็น ก็
เพราะเรา
นี่แหละครับคือกำลังใจ
หน้าอาญากรุงเทพใต้บ่ายโมงมั้ง เที่ยงครึ่งอะมั้งเขาบอกว่ากลับไปแล้วแม่ปิ้นบอก ปิ้นก็กลับไปแล้ว
โอ้สวัสดีครับตี้พะเยาครับโอ้เข้ามาดูด้วยเป็นเกียรติมากเลยครับคุณตี้พะเยาเป็นไงครับคุณตี้เข้ามาแล้วทักทายคุยกันหน่อยนะครับ ทำไมไม่ซื้อ iPhone 112 เครื่องไปเลย112ไปเลย นะครับท่านผู้ชมครับก็ คิดได้นะทำไมต้อง111เนาะได้คิดนะ111นี่มันไทยรักไทยนะเนี่ยเป็นกบฏหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ จริง
นึกถึงทักษิณหรือเปล่าอยู่ดีๆ
เออที่ 111
ครม. ชุดนี้ อาจจะนึกถึงทักษิณหรือเปล่านะครับ 111นะครับ
เออ
แต่ถ้าเป็น 112 มันมาตรา111นี่ทำอะไรเนี่ย
ที่ 111 ไม่รู้ด้วย
มันจะมอบมาตรา111ให้หรือเปล่ามันมีกฎหมายอะไรอยู่ปะเนี่ย <laughs> ซื้อใหม่112มันเชยแล้ว <laughs> นะ เอาละครับก็ ครับประชาชนของเงินบริจาคอีตูของเงินไปซื้อ iPhone นะครับ ครับก็นี่แหละครับคือบรรยากาศโดยรวมในขณะนี้นะครับยืนหยุดขัง ที่นี่ก็เกือบหลายหลายวันแล้วมั้งเท่าไหร่นะกี่เดือนแล้วนี่ไม่แน่ใจ
ฮะ
ยืนประมาณเท่าไหร่ครับพอทราบไหม
ยืน1 ชั่วโมงกี่วันเหรอ ยืนได้กี่วันแล้วอ่ะเกิดน้ำ
90
เออ
90กว่านะครับ
ยืน1 ชั่วโมง
กี่วันแล้วครับพอทราบ ไม่ทราบหรอก
คุยก็ลืม
ไม่มา ครับวันนี้เขาจะประกาศทุกวันนะครับจริงๆก็จะบอกอยู่ว่ายืนทั้งหมดกี่วัน ก็ถือว่าที่นี่ก็ยังยืนนะครับทุกวันนะครับเวลา 5:30 นนะครับโดยประมาณถึง 6 โมงกว่าๆนะครับ 6:42 ก็เกือบทุ่มหนึ่ง นะครับก็มีการยืนหยุดขังที่นี่นะครับที่หน้าศาลฎีกานะครับท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับแล้วยังไม่เคยมาหรืออาจจะเคยมาแล้วนะครับแล้วอยากมาอีกก็สามารถมาได้ ติดตามผ่านเพจพลเมืองโต้กลับนะครับถ้าหากมีอุบัติเหตุเช่น มีการเขาเรียกว่ามีขบวนเสด็จวันไหนนะครับหรือว่ามีการปิดถนนอย่างไรเนี่ยก็ต้องติดตามพลเมืองโต้กลับอีกครั้งหนึ่งนะครับทางนั้นจะแจ้งว่าไปยืนที่ไหนส่วนใหญ่ก็จะมีแค่2ที่นะครับ ถ้าไม่ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังฝั่งตรงข้าม นะครับด้านหลังศาลฎีกาเนี่ยครับก็คือคลองหลอดนะครับ รวยแล้วเป็นไงครับเป็นหนักหัวใครครับสัจจาครับ <laughs> นะครับ ที่พ่อมึงรวยยังไม่ว่าเลยนะครับท่าน บินไปบินมาเนี่ยยังไม่ว่าเลยนะครับยังไม่เดือดร้อนเลยนะครับ ซ้อนสามเลย <laughs> เอาละครับนี่ครับคือบรรยากาศโดยรวมนะครับอย่าให้ด่านะครับสัจจาวันนี้วันเกิดนะครับผมไม่อยากจะเอาด่าคุณ นะฮะ <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศโดยรวมในขณะนี้นะครับ <laughs> อันนี้นั่งหยุดขัง <laughs> ไม่นั่งหยุดขังก็ได้นะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็โดยรวมสวัสดีครับสวัสดีครับนก ยังไงทีมงานที่นกแดงก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยเหลือนะครับประชาชนมาเยอะนะครับ ก็โอเคนะครับโดยรวมภาพโดยวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าจะ นิ่งเป็นห่วงมากนะครับก็ให้ทุกท่านได้ดูกันอย่างใกล้ชิด อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวม เอาละครับก็ให้ทุกท่านได้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะกลับแล้วอีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีภารกิจ จะไปทำต่อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคำอวยพรนะครับแล้วก็ทุกกำลังใจนะครับฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนรายการเราเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับ28นี้นะครับ28นี้จะมีการรวมตัวนะครับของกลุ่ม LGBT ที่ราชประสงค์นะครับท่านใดว่างนะครับก็สามารถไปร่วมได้นะครับตั้งแต่ 4 โมงเย็น ถึง 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับที่ราชประสงค์นะครับแล้วก็วันที่1ธันวาคมจะมีการแถลงข่าวของครย.ยกเลิก12นะครับ ว่าจะจัดกิจกรรมวันไหนอย่างไรนะครับให้ติดตามอย่างใกล้ชิดที่ไหนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็กำลังใจที่เข้ามาในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีความสุขนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็รักษาตัว ในช่วงนี้นะครับทั้งโควิดเองนะครับแล้วก็เศรษฐกิจปัญหามากมายนะครับก็ให้ทุกท่านดูแลตัวเองดีๆนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับฝากไลค์ฝากแชร์และติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมเจมส์เจษฎาขอลาทุกท่านไปก่อน นะครับสวัสดีครับผม